สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จริงๆแล้วถ้าเรา พูดถึงนะเราใช้ความคิดเนี่ย มันก็ง่ายๆนะ สมมติว่าเราถือของอะไรหนักๆไว้ใช่ไหม นะพอเราปล่อยของเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเบา นะจิตก็เหมือนกันนะจิตเราที่รู้สึกเป็นทุกข์ ที่รู้สึกว่าร้อน ที่รู้สึกว่าหนักเนี่ยนะเพราะว่ามันไปยึดนะไปแบกอะไรบางอย่าง นะซึ่งอาจจะเป็นเอ่อจริงแล้วมันเป็นนามธรรมแหละนะมันไม่ใช่รูปธรรมนะเพราะเราบอกเอาจิตเราไปแบกบ้านก็ไม่ได้ เอาจิตเราไปแบกรถก็ไม่ได้นะเอาจิตไปแบกเงินทองก็ไม่ได้ นะเอาจิตไปแบก อะไรที่เป็นวัตถุสิ่งของก็ไม่ได้ นะแต่ใครกันเองนะสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ นะเช่นยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่ง นะครับเอ่ออะไรที่เป็นนามธรรมอ่ะ นะชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ย เห็นไหมมันไม่มี น้ำหนักเลย แต่จิตก็ไม่สามารถแบกพวกนี้ได้เหมือนกันนะ ไปแบกตำแหน่งหน้าที่ไปแบกเกียรติ แบกยศ นะ ชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ แล้วสุดท้ายไอ้สิ่งที่แบกเนี่ยไปถึงจิตนะ มันก็ทำให้จิตรู้สึกว่าหนัก นะในการแบกตำแหน่งแบกยศ นะแบกเกียรติ นะแล้วสุดท้ายสิ่งที่ไปแบกที่ไปจับไปยึดเนี่ยมันก็หนัก ทำให้จิตรู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อนรู้สึกหนัก นะ มองเห็นไหมเป็นเรื่องที่แปลกเนาะ ทั้งที่จิตเนี่ยไม่สามารถไปแบกวัตถุสิ่งของได้เช่นบ้านรถยนต์ เงินทอง นะแต่จิตก็ไปแบกเฉยเลยเพราะจิตเป็นนามธรรมไงมันจะไปแบกวัตถุที่เป็น กายภาพไม่ได้ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเรามองในทางกายภาพใช่ไหม เกียรติยศตำแหน่งชื่อเสียง มันเป็นนามเนาะ ซึ่งจริงแล้วร่างกายเราไปแบกมันไม่ได้ แต่จิต นะมันก็ไปแบกไอ้สิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน ทำให้สิ่งที่มันแบกเหล่านี้ทำให้จิตมันหนัก ทำให้มันหน่วง ทำให้มันหม่นหมองเศร้าหมองได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเรามองแบบง่ายๆนะ ถ้าจิตที่ไม่แบกอะไรเลย ทั้งที่มันแบกไม่ได้อย่างเรื่องบ้านรถยนต์ ที่ดิน นะครับ คนรัก สิ่งของเนี่ย เพราะจิตเป็นนามธรรมมันแบกของพวกนี้ไม่ได้ นะมันจะ ตามไปยึด เอา นะจับฉวยก็ไม่ได้อยู่นะจิตเนี่ย แต่มันก็ดันทำใช่ไหม ในขณะที่สิ่งของที่แบกไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างเช่นเกียรติยศ ชื่อเสียงตำแหน่ง พวกนี้เป็นนามธรรมเราไม่สามารถเอาร่างกายไปกอดไปยึดมันเอาไว้ใช่ไหม แต่จิตนะมันก็โง่ที่จะไปเกาะไปยึด เกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่ง ใช่ไหมแล้วทำให้จิตมันหนักมันหน่วงมันร้อนเป็นทุกข์ สรุปว่าถ้าเราปล่อยวางได้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม บ้าน รถยนต์ นะที่ดิน ทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม แล้วก็ปล่อยวางสิ่งที่เป็นนามธรรมอ่ะ เกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่ง ถ้าจิตอ่ะมันปล่อยวางทั้งหมดได้เลย มันก็พ้นนะ จิตมันก็จะเบาสบาย เหมือนกับความว่างที่เขาพูดถึงว่างว่างเนี่ย พอจิตมันไม่แบกยึดสิ่งต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นกายภาพที่ผมเล่าไปแล้วอะ ทรัพย์สมบัติสิ่งของ นะสัตว์บุคคลอันเป็นที่รัก นะหรือว่าที่ไม่รักก็แล้วแต่ นะแล้วก็ไม่ไปแบกเอาสิ่งที่ทางกายภาพมันแบกไปได้ นะเช่น ชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่ง นะครับ คำชมเชยสรรเสริญอะไรพวกนี้มันแบกไม่ได้ นะถ้าจิตอ่ะ มันปล่อยวางพวกนี้ทั้งหมดเลย นะทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะปล่อยวางทั้งหมด มันก็จะเบา นะที่ภาษาพระเรียกว่า จิตว่างอ่ะนะจิตว่างจากการที่ไป แบกไปยึดจับ ถ้าเราพูดในภาษาของธรรมะภาคปฏิบัติก็คือ จิตที่มันสิ้น ตัณหา นะ ไม่ต้องไปแบก ไปอยาก ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ต้องไปแบกไปอยากนะในภวตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วจิตก็ไม่ต้องไปแบกในความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ย เป็นจิตที่ ว่างโปร่งโล่งสบายไม่ต้องแบกอะไรเลย ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเนี่ย นั่นแหละ ถ้าใครที่มีจิตในลักษณะที่ วางได้ทั้งหมดเลยที่ผมเล่าให้ฟังนะ ก็จะพ้นจากสังสารวัฏทั้งปวงเลย แม้แต่สุดท้ายเนี่ยตัวมันเองคือจิต คือผู้รู้เนี่ย เพราะว่าจิตผู้รู้มันคือนักเดินทางนี่ ถ้าจิตผู้รู้เนี่ยเราไม่ปล่อยวาง ก็แปลว่ามันยังมันยังต้องเดินทาง แต่ถ้าเกิดจิตผู้รู้เนี่ย ซึ่งเป็นนักเดินทางใช่ไหม เราปล่อยวางมันทั้งหมด หมายถึงว่าตัวจิตเองผู้รู้เองเนี่ย นะเราก็วางมันลงทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมภายนอก ภายในกายและในจิตเองเนี่ยวางลงทั้งหมดทั้งสิ้น มันก็จะกลายเป็นการพ้นจากสังสารวัฏทั้งปวง สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิด นะไม่ต้องเกิดในภพน้อยใหญ่ เนี่ยหลักการดูเหมือนง่ายๆเลยเนาะ คือศาสนาพุทธเนี่ยถ้าพูดถึงว่าพูดอย่างเงี้ยมันง่าย ก็คือสุดท้ายคือปล่อยวางทั้งหมด ไม่ว่าเป็นรูปนาม ภายนอก กายและใจตนเอง รวมถึงรูปและนามภายในกายและใจตนเองปล่อยทั้งหมดเลย นะ มันก็พ้น พอปล่อยทั้งหมด ปล่อยจิตด้วย จิตตัวรู้เนี่ยที่เป็นนักเดินทางก็ปล่อยด้วย เมื่อมันไม่มีอะไรเลยที่จะเดินทางต่อไปแล้วเนี่ยมันก็พ้น พ้นจากสังสารวัฏทั้งปวงเลย นี่คือหลักการนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าทางภาคปฏิบัติเนี่ย ใครสามารถทำได้จริงๆซึ่งมันจะสามารถทำได้จริงๆเนี่ย มันต้องไปทำลายตัวยึดมั่นถือมั่นสูงสุด ก็คือตัวอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่สามารถนะทำลายนะหัก อวิชชาความไม่รู้นี้ได้เนี่ย สังสารวัฏมันก็ไม่ถูกหักทำลาย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหัวโจกสำคัญก็คือเจ้าอวิชชา ซึ่งแม้แต่พระโสดาบัน พระอริยบุคคลขั้นต้นพระสกิทาคามีพระอนาคามีก็ยังไม่สามารถปล่อยวางทั้งหมด และยังไม่สามารถหักทำลายอวิชชาความไม่รู้ลงได้ จึงยังไม่สามารถพ้นไปจากสังสารวัฏทั้งปวงได้นั่นเอง ยกเว้นพระอรหันต์ พระอรหันต์ผู้ซึ่งนะครับหักโค่นทำลายอวิชชา ลงได้แล้ว นะรู้แจ้งแทงตลอด นะครับในปฏิจจสมุปบาททั้งปวง ทำลายมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนะรวมถึงเจ้าอวิชชาหัวโจกใหญ่เนี่ย ลงสิ้นแล้ว ท่านก็จะวางทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย รวมถึงจิต ตัวรู้ ซึ่งเป็นนักเดินทางด้วย มันก็ ถูกปล่อยวางลงด้วย พอเจ้าอวิชชาถูกทำลาย นะตัวรู้มีอยู่ แต่ไม่มี นะเจ้าของผู้รู้ ที่จะเดินทางต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อถูกปล่อยวางคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมด นะครับก็เรียกว่า สิ้นสุดการเดินทางพ้นไปจากสังสารวัฏทั้งปวง นะเพราะฉะนั้น พูดถึงหลักการเนี่ยมันเป็นเช่นนี้ แต่ผู้ที่ทำได้จริงๆ ก็มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น นะพระอริยะบุคคลแม้แต่ขั้นต้นนะพระโสดาบัน ก็ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ทั้งหมด พระสกิทาคามีก็ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ทั้งหมด พระอนาคามีก็ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ทั้งหมด จึงทำให้พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีพระอนาคามี ก็ดีนะ เมื่อลาจากโลกมนุษย์นะท่านก็ต้องไปเกิดอีกแต่เกิดตามเหตุ อย่างพระโสดาบันเนี่ยยังมีเหตุอยู่ คือยังมีเหตุแห่งกามกิเลส นะทำให้พระโสดาบันเนี่ยยังเกิดอยู่ในสองภพ ก็คือมนุษย์กับเทวดา นะจนกว่าจะละ กิเลสสังโยชน์อื่นๆนะให้เบาบางลง นะจนถึงพระนิพพานในที่สุดไม่เกินเจ็ดชาติ พระสกิทาคามีเนี่ยนะก็ยังมีราคะโทสะอยู่ก็ทำให้เกิดในกามภพ แต่ว่าย่นย่อภพชาติสั้นลงกว่าพระโสดาบัน พระอนาคามีนี่สิ้นราคะโทสะทำให้ท่านไม่เกิดในกามภพอีกต่อไป แต่จะไปเกิดในสุทาวาสพรหมโลก และนิพพานจากที่นั่นนะสุทาวาสพรหมโลก มันทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่องของการเดินทางของจิต ที่ยังมีอวิชชาเป็นเหตุ ยกเว้นไว้แต่พระอรหันต์ ผู้ซึ่งหักโค่นอวิชชาลงได้แล้ว มันพระอรหันต์นี่ปล่อยวางได้ทั้งหมด แม้แต่ผู้รู้ นักเดินทาง นะคือจิตบริสุทธิ์เนี่ย นะก็คืนสู่ ธรรมชาติทั้งหมด ถึงนิพพาน อันมีสภาวะเป็นสุญญตาเป็นอมตะเป็นนิรันดร์ พ้นการเกิดการดับ นะ นั่นแหละครับคือนิพพานธาตุ นะก็จะพ้นจากสังสารวัฏทั้งปวง อย่างหลักการมีเท่านี้ แต่ว่าขึ้นกับแต่ละบุคคลละว่าใครจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน อันเบื้องต้นนะครับปุถุชนอย่าไปคิดไกลเริ่มต้นก้าวแรกให้ไปถึงขั้นแรกก่อนคือการบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ